หลายๆ คนถามเข้ามาว่าเนิร์ดไปทำอะไรมา ทำไมหน้าเล็กลง แก้มก็ไม่ป่อง ผอมลงหรือเปล่า หรือใช้ฟิลเตอร์อะไรอยากให้แชร์บ้างนะคะ วันนี้เนิร์ดจะมาแชร์เคล็ดลับลดแก้มทำให้หน้าดูเล็กลงกันค่ะ เคล็ดลับของเนิร์ดก็คือการมาพบคุณหมอโจ้ที่ Hers Clinic เนิร์ดไปเจอรีวิวมาเยอะมากๆเลยค่ะว่าคุณหมอโจ้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับรูปหน้าให้เรียวเล็กสมใจ คุณหมอก็จะวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ทำการรักษาที่เฉพาะเหมาะกับแต่ละบุคคลค่ะ เนิร์ดเองก็รู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างมีแก้มเยอะนะคะ เลยทำให้รู้สึกว่าเป็นคนหน้ากลม โดยเฉพาะเวลาถ่ายรูปหรือเวลายิ้มค่ะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้วิธีไหนในการทำหน้าเล็กลงได้นะคะ ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอโจ้ ให้คุณหมอโจ้ช่วยวิเคราะห์ก่อนค่ะ
สำหรับเคสของคุณเนิร์สนะครับ จะเห็นว่าเวลายิ้มเนี่ยแก้มออกมาค่อนข้างเยอะเลยนั้นเวลาถ่ายงานหรือเวลาออกกล้องเนี่ยอาจจะดูหน้าค่อนข้างใหญ่ สาเหตุเนี้ยเกิดจากไขมันกระพุ้งแก้มของเราที่มีปริมาณมาก เวลายิ้มหรือว่าอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ ไขมันเนี่ยนะครับก็จะห้อยลงมาด้านล่าง เวลายิ้มก็จะเกิดเป็นคางสองชั้นขึ้นมานะครับนั้นการรักษาก็คือการตัดไขมันกระพุ้งแก้มครับเหมาะสำหรับการรักษาแก้มใหญ่แก้มห้อยได้ดีที่สุดครับ ซึ่งระยะเวลาในการพักฟื้นเนี่ยไม่ต้องพักฟื้นเลยผ่าเสร็จแล้วเนี่ยไปเดินช้อปปิ้งได้ ทานข้าวได้ตามปกติเลยนะครับ ผลลัพธ์การรักษาเริ่มเห็นในประมาณ หนึ่ง เดือนหลังจากทำไปนะครับ แต่จริงๆของคุณเนิร์สเนี่ยวันนี้ผ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็น่าจะเห็นเลยครับ เพราะว่าไขมันเยอะจริงๆครับ
หลังจากที่ปรึกษาแล้วเนยก็ตัดสินใจเลยค่ะว่าจะทำผ่าตัดไขมันกระพุ้งแก้มวันนี้ออกไปเลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอพูดเคลียร์มากนะคะทำให้เราเห็นภาพชัดแล้วก็ตัดสินใจง่ายขึ้นค่ะ นี่เปลี่ยนชุดแล้วเป็นไงบ้างคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะผ่าตัดนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นจะพามาดูห้องผ่าตัดค่ะ ทุกคนมันไม่น่ากลัวแบบที่คิดเลยนะคะ เพราะว่าห้องเนี่ยโปร่งโล่งแล้วก็สะอาดมากๆนะคะ แล้วก็มีเพลงฟังด้วยนะคะ ทุกคน โอ้โห ชิลมากๆเลย ตอนนี้พร้อมแล้วแหละทุกคนที่จะไปผ่าตัดกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าของเนิร์ดหลังการผ่าตัดไขมันกระพุ้งแก้มออกไปค่ะ ผ่าใหม่ๆอาจจะยังมองไม่เห็นมากว่าหน้าเล็กลงไหมนะคะ เพราะว่ายังบวมอยู่ แต่ขอแอบโชว์ไขมันที่ออกไปค่ะสยองนิดหน่อยนะ แต่ก็มีเยอะพอสมควรเลยค่ะ นี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้เนิร์ดหน้าดูอ้วนนะ ขอรีวิวระดับความเจ็บคือจี๊ดเดียวค่ะ มันจะเป็นตอนที่คุณหมอจิ้มยาชานะคะ หลังจากนั้นก็จะไม่เจ็บแล้ว ตึงๆตอนคุณหมอดึงออกมานิดหน่อยนะ ซึ่งแผลก็เล็กมากๆค่ะ หลังผ่าตัดก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย สุดท้ายหลังผ่านไปหนึ่งเดือนก็จะเริ่มเข้าที่นะคะ เห็นชัดว่าหน้าเล็กลงโดยเฉพาะตรงแก้มป่องๆเนี่ยหายไปเลยค่ะ ขอเปรียบเทียบให้เห็นเต็มๆกับก่อนและหลังทำนะคะ ว่าหน้าเนิร์ดเล็กเปลี่ยนแปลงไปเลย ถ่ายรูปมุมไหนก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับที่ทำให้เนิร์ดมีหน้าที่เรียวเล็กสมใจถูกใจเนิร์ดมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาหน้าบานหน้าใหญ่เนิร์ดแนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอโจ้นะคะ เพราะถึงจะหน้าใหญ่เหมือนกันแต่สาเหตุอาจจะแตกต่างกัน มาให้คุณหมอช่วยวิเคราะห์และทำการรักษาให้ดีกว่า เพื่อใบหน้าที่เรียวเล็กไม่ต้องพึ่งแอปไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์อีกต่อไปค่ะ